เฒ่าเพิ่นคง
สวัสดีครับพี่น้องครับเช่นเดิมเช่นเคยครับสำหรับSR Supermart นะครับผม SR Supermart สาขาบึงสามพันเมื่อวานนี้เข้าไป สาขาลมสักนะครับมื้อนี้ก็มาครบรอบปีหนึ่งพอดีครับ มารอบที่สองนะครับ ให้การต้อนรับดีดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลัง มาจับจ่ายใส่ซอยกันนะครับมื้อนี้นะครับน้ำปลาร้าของเฮาจัดโปรครับขวดละ26 บาทครับพี่น้องครับพี่น้องเพชรบูรณ์ก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับตอนนี้เฮากำลังจัดส่งชิมอยู่นะครับพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องคนหลายนี่ครับ อำเภอบึงสามพันนะครับ วันนี้ร่วมยินดีกับพี่น้องเพชรบูรณ์น้ำพี่น้องครับผม เพิ่นได้มรดกโลกตัวละพี่น้องครับผมนี่ เห็นบอครับผม
ลูกหลาเอ๋ยเมื่อบ้านเฮาได้มือใด
มรดกโลกอำเภอศรีเทพนะครับเมืองเก่านะครับวันนี้พี่น้องศรีเทพเพิ่นก็มาอุดหนุนคือกัน นะครับผม เป็นเพิ่นจากไทยน้องเหลือง
เอาเพิ่นยืนเพิ่นกับปากกล้าเข้ามาดิ
โอ้ยโลโจ
บางคนก็ไม่กล้าเข้ามาถ่ายรูป
เนาะ
ก็เลยเรียนเชิญเลยนะครับผม
โอ้ย ขอบคุณพี่น้องครับผม
ขวดละ26 บาท1ลังนะครับยกลัง590
ครับผม
บาทนะครับ
จะ
จะถูกลงประมาณขวดละ24 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ
โอ้ยกลังนะ
จ้า1ลังมีอยู่24 ขวดก็คือ2 โลนั่นเองนะจ๊ะ
ครับ ตับบักฮุงแล้วแล้วตับบักฮุงแล้วแล้วพี่น้อง มาทำแม่พูน่ะย่างไล่ไล่ปั่นเป็ดน้อย ย่างต่อกุนกันมาก <laughs> เจิดมาทั้งพี่เนี่ยเด้อจ้ามาชิมแดชิมฟรีค่ะชิมฟรีค่ะคุณพี่ค่ะ
มาลองชิมตำบักหุ่งจ้า
คุณพี่ครับคุณพี่ครับเชิญครับผม โอ้ยยางมาหาให้มีแห้งใจกันเป็นอย่างน้อน้อง
ภาพแด้
โอ้ไทยโหมาแม่มา ส่งคือ อย่าลอ สา ไปความเสิร์ฟความนัวความเสิร์ฟความนัวให้พี่ให้น้องเฮาน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตครับ พี่น้องครับ ให้คิดพอคนส่งเด้อน้องให้คิดพอคนส่งเด้อน้ำยำจะมองคนใช้ส่งคืนเด้อน้องส่งคืนแน่ โน ขอบคุณสำหรับ SR Supermart จ้า ขอบคุณพี่น้องบึงสามพัน ขอบคุณพี่สาวมาฟอดน้ำ พี่น้อง ฮะ
เขาเรียกว่าวิดีโอคอลไม่ใช่โฟนอิน
โอติสวัสดีค่ะว่าเป็นพญาทักษิณติสวัสดีค่ะ
โฟนอิน
สวัสดีจ้าแม่จ้า
ใจเคาน์เตอร์
แม่ แม่อยู่ไสเนี่ย
จ้าขอบคุณครับ
โอ้แม่ อยู่แคนาดา บักสมอต้นนั้นสูงไป
โอ้ย
เอา
อยู่แคนาดาผมสิ
เอาบ่อยู่บ่คืออยู่คันแท่หน้าติ โอ้จักปีแล้ว บอกแม่โอ้เอา สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ จ้าฝากเจ้าภาพแถวนั้นเด้ออยากได้หมอลำเอาปอยฝ้ายไปเนี่ยแคนาดา กับมือคีย์บอร์ดเด้อแม่เด้อ เออ อยากไปยามแม่อยากไปยามแม่ เออ จ้าแม่จ้า
จ้า จ้า
ฝากด้วยเด้อแม่เด้อแคนาดาขอบคุณครับ
ครับ อยู่แคนาดา อยู่เมืองไหนเนาะแคนาดาเนี่ย
นะ อยู่อำเภออะไรล่ะ
โอ้ยเมือง
<laughs> โอ้ยแคนาดาเราอยู่ไกลกันหายเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ครับอยู่คนละฟากโลกก็สามารถติดต่อกันได้
ว้ายเนาะ
นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับปลาร้าไปแล้ว2 ขวดนะครับคุณแม่จากแคนาดา
ครับผม
นะครับ
อยากส่งไปแคนาดาเด้เนาะ
มีแล้วที่ปารีสกับอเมริกานะครับผม
อืม
ก็เป็นลูกค้าที่ ชื่นชอบปลาร้าของเราได้แหละนะครับสั่งซื้อไป
กาหน้าเขาก็ส่งไปเลยได้กาหน้า
กาหน้าบอก
เออส่งไปแล้วเทียนึง
ครับ
มันก็ธรรมดาดิ
เพิ่นเอาไปใส่เขากี้ตัวกาหน้า
เว้ยคักขึ้นยังเนี่ย
ครับผม
ญาติกันมานี่ตีกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ1 ขวดครับ 1 ขวดจ้า
โอ้หนึ่งขวด ได้เลยเซียว ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า
จ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ที่ตั้งมองเดียวกันเลยจ้ะ
จ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
สำหรับท่านใดที่ หยิบขวดปลาร้าแล้วจ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับถ้วยชงชิมนะครับสำหรับท่านใดที่ หยิบถ้วยชงชิมเข้าไปแล้วนะครับเก็บไว้ดีๆ
ครับ
นะครับไม่ใช่ชิงโชคนะ
เออเอา
เอากลับขึ้นมาที่ข้างหน้าได้เลยนะจ๊ะ
เออเพื่อความสะอาด
แมนเพื่อความสะอาดนะครับของราคานะครับเนาะนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะหยิบเอาไปทานที่บ้านก็หยิบตามสะดวกได้เลยจ้า
เนาะ เล็ก ครับสวัสดีจ้าป้าดผมมาดำดีแท้ ยากน้ำยากน้ำสุดแนวได้ยังไงครับผมเห็นนักกระท่วงได้เลย
ยังไม่โกนผมใคร
ผมจะได้มาอันดำดีแท้
นะครับช่วงแรกจบไปแล้วนะครับ2ผลงานเพลง
ครับผม
นะครับผม2ผลงานเพลง เพลงอะไรนะเมื่อกี้นี่
โอ้ยกุหลาบแดง
กับอะไรนะ คอยน้องคืนนาบอก
ค่อยนอนขึ้นหน้ามาสันมาม่าแค่เทือ
ครับ
เธอก็ได้
ครับ
ขอบคุณครับ
เสียขาวๆนี่ตัวแทนฟังนั่นแน่นอน แม่แห้งมหาเสน่ห์ครับ ลองเบิ่งแอวผู้สาวเบิ่งก่อน เบิ่งแอวผู้สาวเสียขาวเลยบ่ เวลาผู้นี้ล่ะ
ป้า <laughs> เป็นไงครับ เฮ้ย
เมาสูงสูงชมก็ดูแต่เลยน้องแม่ยายคุณเป็นแม่ห้างโอ้ยงาคือแม่สบตาที่เป็นมาบอกที่นี่น้อง นิยมนิยมพี่แสนนิยม
คุณแม่ว่าแซ่บ
ผู้สร้างสมแม่ห้าง
เรามี เนื้อปลาร้าผสมถึง 92% นะครับ ครับผม จะไม่มีกะปิไม่มีขี้ปลาทูด้วยแม่เด้อจ้ะ น้ำเข้มข้นอยู่ครับ สวัสดีจ้า เออ ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เออถือไปก่อน เออ แม่ครับ
ขวด26 บาทครับ
จ้าแม่ครับ ครับขอบคุณครับแม่ครับ เออ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เห็นบ่ บ่ซิมก็ซื้อแม่ว่าขอบคุณครับ แม่ สวัสดีจ้าเชิญด้านในได้เลยนะครับ มาแจ๋แม่จ๋า <laughs> ยูทูบ